สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถครอบครัวมานำเสนอ หนึ่ง คันนะครับ ชม Chevrolet Captiva นะครับ คันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซล รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซล ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เพราะเป็นดีเซล รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ รูปถ่ายมาเยอะถ่ายมาเต็ม สนใจชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ คลองสามปทุมธานี โทรหรือไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ คันนี้บริการจัดส่งทั่วไทย การันตีการจัดส่งนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆ สีสันริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เป็นเจ็ดที่นั่ง พื้นที่ใส่ของวางของได้ครับ เบาะพับได้ สายค้าขายปิกนิกท่องเที่ยว จัดไปครับ รถครอบครัว รถอเนกประสงค์ ภายในสวยๆ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ คันนี้สภาพโดยรวมสวยมากๆครับ ไมล์ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้นะครับ รถตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับ ดูแลสภาพมาพร้อมใช้ ภายในเบาะหนังระบบไฟฟ้า ขึ้นลง สี่ ประตูสะดวกสบายนะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่ง เป็นรถครอบครัว รถอเนกประสงค์ เป็นให้ท่านได้นะครับ เบาะแถว สอง แถว สาม พับได้นะครับ ภายในสวยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เอกสารครบนะครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน โอนได้ทั่วไทย รับประกันการจัดส่ง จัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ กับ Chevrolet Captiva รถครอบครัวอเนกประสงค์ สองจุดศูนย์ ออโต้ดีเซล สภาพพร้อมใช้สนใจชมได้เช็คได้ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ คลองสามปทุมธานี โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ คันนี้การันตีการจัดส่งนะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ รถสวยๆ สภาพสมบูรณ์นะครับ รูปมีมาเยอะมีมาเต็มใครสนใจจะขอรูปเพิ่มก็ได้นะครับ โทรได้ไลน์ได้ ติดต่อมาได้เลยครับ รถสวยๆ สภาพดีๆ กับราคาแสนต้นๆ ได้รถครอบครัว รถอเนกประสงค์ นำไปใช้งานกันได้ต่อเลยนะครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนใครที่สนใจนะครับ มาชมได้มาเช็คได้ ทดลองขับนะครับ สีบรอนซ์เงิน หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ เพจสติกเกอร์โรงงานนะครับ รถสวยๆแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ รุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ กับรถครอบครัวในราคาแสนต้นๆนะครับ ใครเข้าใจเชฟนะครับ ก็ใช้งานกันได้สบายใจแน่นอนครับ เดิมๆนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม สภาพโดยรวมสวย ดูแลสภาพมาดี เอกสารครบ กุญแจรีโมทนะครับ สำหรับคันนี้ สนใจจริง โทรเจรจา โทรสอบถามรายได้ติดต่อได้เลยครับ รถสวยๆ รถดีๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถครอบครัว รถอเนกประสงค์ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ครับ